โอเค วันนี้ละวันนี้เราจะมาเล่นเก้าเก้าคืนกัน อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวเออ เยี่ยม โอ้โห ดู ใช้คลาสไซบอกเล่นได้แปดสิบวัน เพื่อนเพื่อนขอเข้าบ้าง โอเค ไป ใครคนไทยนะ คนไทยเนาะ มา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 ใคร ใครจะเล่น ใครจะเล่น ใครจะเล่นมาทางนี้ บายเพื่อน อืม มานี้ต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเล่นกันเปล่าจะเล่นกันเปล่า อืม เข้ามาแล้วครับหนึ่งคนสองคน นะครับ อ่าสามคน อ่าสี่อ่าอ่าสองคน อ่า เรียบร้อยไม่มีคนเล่น ใช่เขาเลยดิ นักตกแต่งด้วย ไหนเอาดิ อืมกำจัดฐานทัพระดับสี่เลยหรือ เปิดเล่นกัน อืมไม่มีคนเล่นใช่ปะเลยได้ออก เอ๊ะมันก็มี cutscene ดิอัปเดตใหม่ไม่ใช่เหรอ เป็นไงเพื่อนต่อสู้มาเหนื่อย อืมใช้ไฟเวอร์หกด้วยเหรอ เหนื่อย ใครอ่านได้ นะ อังกฤษเนี่ย ห้าคนมา มาเล่นบัว อืม เข้ามาแล้วครับหนึ่งคน เอ้ย จะเข้ามาเล่นกันเปล่า บาย มีคนห้าคนอ่ะ มามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาไหม โอเคเข้าสี่คนจบ กว่าจะได้เล่นตีไปสี่นาทีเลย ถ้าใครไม่รู้นะครับเริ่มแรกให้ตัดไม้สีต้น จุดนี้แหละ โชะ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  สร้างเลย เออโอเคเข้าไป ใหญ่ ตอนนั้นน่ะเล่นกับโปรผมสร้างในอุปโเยอะมากๆ สร้างกองไฟวะ อือฮึตัดไม้สีต้น ไม่ต้องจำเป็นต้องหาแผนที่เอ๊ะ จำเป็นสิ โอเคครับไม่เจอเก้าอี้ มันเก็บเก้าอี้ไปย่อยเลย ก็ใช้เอามาทำ ผมหยิบได้เหรอ ก็ไม่รู้ว่าผมหยิบได้ด้วย ผมหยิบมา วาด ตะปูลอยได้ เราจะเอาพรมไปตกแต่งบ้าน นะคะพรม ไปโดมาจากบ้านอื่นค่ะ นี่นะคะวางไว้นี่เลยปุ๊บ นี่เป็นไง ไม่ดีกว่าเอาวางเอาวางตรงนี้ เอาวางตรงนี้ ปุ๊บ เอาโต๊ะวางนี่ไม่ได้เอามาวางตรงนี้ ปึ๊บ นั้นก็วางตรงนี้ ปึ๊บ วาง อ้าวเพื่อนจะเลี้ยงสัตว์ด้วยเหรอ อุ้ยเสียงใครเคี้ยวอะไร อุ้ยมีเสียงใครกินอะไรดังดัง โอ้โหมันจูงใจมากัดนะเนี่ยมันจูงใจมากัดนะเนี่ย โซนที่แบบกว้างๆกว้างขวางอะไรอย่างนี้มีอะไร หนึ่งของแร่ๆสองหมาป่า มีอะไร ไรเฟิลเอง ไรเฟิลบินได้ เอ๊ะก็ เอาเหลือกันสองคนเหรอ เยี่ยม อันแรกเราก็จะเอาเหล็ก มาบด ดิ เอาเหล็กมาบดนะครับ ลุกลุกบุกเข้าไป พัดลมเยี่ยม อืมเปิดกล่องแซ่บๆได้ละ ได้ไรเฟิล เอ้ย เราเจอฐานอพยพของคนเขมร เฮ้ยฐานอพยพของคนเขมร คนเขมรมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย นะคะเราเจอฐานเอ้ยเราเจอฐานอพยพของคนเขมร โอ้โหเบนเนตเก้าอี้บาส รอบหน้าลงเลยดิ รอบหน้า ลงเอ่อมาครับบ้างดีกว่า สร้างช่องครั้งแรกก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็จะแบบไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ วางเตียงไป อ่ะพี่ลุกขึ้นมา อืมอยากไปหากระต่ายมันหายากโบ๊ะ อืมอีกทีนึง อ่าเรียบร้อยไม่ได้ นะครับ อืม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 ยังไม่ อืม โอ้โห ดูนะ คือมันหายากมากเลยเหรอ สิ่งที่เรียกว่าเท้ากระต่าย เราหายากแน่นอน อ่าไปอมหิมะ อืมขอโล่ของ มา อันนี้ก็มา อืมปล้นทั้งหมดครับ อืมเอามา เอา เอาไปตกแต่งบ้าน อืมเจอ เนื้อกระต่าย อ่าถุงดีเยี่ยม อ๋อเมื่อกี้แวะแวะไปคุยกับแม่แป๊บนึง แวะเข้าเกมต่อ เลี้ยงตัวอะไรดี เลี้ยงหมาไหม ดูลักษณะนั้นเราน่าจะเป็นหมาถามหมาที่ไม่ควรเลี้ยงนะเนาะ อืมอืม เป็นไง เพื่อนโอเค อ่ะเพื่อนไม่อยู่แล้วเยี่ยม เติมด้วย นี้กวางจะสวบทุกคน ปะ ใช่ไหม คืนนี้สองกลางกวางออกล่าเนาะ เคเจอเพื่อนทรยศเพื่อนออกเกมหมดแล้ว ดูหลอดอาหารนั่นสิมันจะหมดหยดแล้วนะ มาสิบเจ็ดอันจะทันบ่นี่ ตอนนี้ก็หาของเรื่อยเรื่อยเริ่มอ่ามายี่สิบพอดีเลย มาครับมา โอ้ยเสียงอะไรหนูรำคาญ เออวาง หนึ่ง อืมเป็นมันถึงแล้ว บางทีแบบเหมือนตัวเกมมันแกล้งเราอะไรเงี้ย ไม่ได้ หอกไม่ได้สเปียร์ สปรงสเปรย์อะไรบ้าง เกมชอบแกล้งเรา เอาโต๊ะไปวางก่อนดีกว่าเอ้ยเอา หัวมะป่าหัวมะป่าวางปิ๊กปก ห่างมันมันห่างกันมันห่างกันไม่ได้ เออ ทะลุออกมาเลย อือฮึ ผมก็จะบอกว่ากล่องตรงนี้ไง โอเค วิทยุเก่า ฉันมันอยากได้ตั้งสองอันเนี่ยเยี่ยม เลย เป็นนี่โอเค ดีแล้ว ตอนนี้ไปเปิดนี่ก่อน อือฮึ คือจะทาน เอาเศษเหล็กกับพัดลมมาให้ฉัน เกมมันก็น่าจะดีแล้วแหละครับ โอ้โหยี่ห้าละเหรอ ถ้าจะถามว่าทำไมขยันจัง อ๋อ มีโปรเจกต์ดีๆจะอันนี้ เราได้ตัดไม้ทำลายป่าไปก่อน เดี๋ยวจะสร้างไอเตียน เตียงใหญ่ยักษ์มามา เตียงยักษ์อะไร ตอนนี้ก็ต้องขยายแคมป์คำกัน ไม่ใช่ขยายแคมป์ ขยายไอ้ เครื่องอะไรนั่นน่ะ เครื่องคับของเออ ผมเกลียดคุณหินครับ ไม่ใช่หรอกน่ารำคาญ ต้องคืนก็กำลังจะมาแล้วด้วย My God มาหาของป่ากันทุกคน แล้วก็แวะสวบกระต่ายไปด้วย ฟับเรียบร้อยแม่ ทีนี้ดรอปเท้าเนาะ ตั้งนานไม่ดรอปมาดรอปวันที่ห้าแล้ว มันเอาถ่านอะไรเนี่ย วางลงไป อืม ขึ้นไป เปิดหีบ จ่ายอร่อยกว่าสเปียร์ เออเอามาทำ ว้ายเดีย โอ้โหจะไม่ได้แล้วหรือว่าเราทำอะไรกับนายไว้อะ เห็นนั้นปะอ่านั่นน่ะแบนเนตที่ฉันช่วยนายเอาไว้ก่อน ก่อนก่อน ไฟบอกค่อยติดด้วย ไป กืนกินหิ่งห้อย มันบอกว่าแคมป์ไฟมันก็สามารถนี้ได้นี่นะ โอ้โห กวางกระโดดหนีป้าดติโท คูณสอง เออไม้สิบหกแล้วเยี่ยม มันก็ใช้ไม้สิบนะโอ้โหเหล็กเป็ดป๊าด ใช้เหล็กเปลืองจังครับ ใช้ตั้งสิบอัน นั่นไง คนเขมรใช่ไหมน่ะ คนเขมรแน่ๆเลย นั่นน่ะ คนเขมรเนี่ย คนเขมรมาแล้วทุกคนเนี่ย คนเขมรครับ คนเขมร อุ้ย หมาป่าน่ากลัวกว่าคนเขมรอีก ลูกเสียงมัน ลูกเสียงมัน มันจะลากเราไปสวบทุกเมื่อ อืม เติมแคมป์ไฟด้วยคนเขมร อืม ขวานดีดอกยากจัง เอาละขนมเริ่มริบเรียลงไปแล้ว ดู ดูเสียงมัน หิวโหยมาจากไหนเนี่ย เกลียดคนหิวอ่ะ เกลียดมากเลย เกลียดที่สุดในโลก น่าคนเขมร คนเขมรมาตั้งถิ่นตรงนี้ครับ ชิวๆ เออ วันนี้คนเขมรมาบุก แป๊บนึงคนเขมรรอแป๊บ สวยแล้ววันนี้คนเขมรมาบุก คนเขมร ทุกคน คนเขมรมาบุกที่เมืองไทย <laughs> คนเขมรถือขวานเก่ามา ชึบ อ่ะ ขึ้นที่ โอ้ ชึบ ปึ๊บ เออ เราต้องลงไปบวกกับมันอะ มันมาแล้วคนเขมร อุ้ยเราสู้มันไม่ได้ นี่นี่เออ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 โรย ชนะแบบง่ายใจ ไป มันไม่ได้เจอปล่องภูเขาไฟลาวานานนาน ผมชื่อไง โอ้ยไม่สั้นๆนะปล่องภูเขาไฟอย่างเล็กจ้ะ ตอนหน้านี่มันกด ใครก็ได้บริจาคเงินให้หน่อยสองร้อยเพชร สร้างนะครับมัน เหมือนอะไรปะเนี่ย อ่า trader มาแล้ว จำไม่ได้ด้วยว่าขายกระต่ายไว้ตรงไหน เยี่ยม ฝนตกอีกแล้วฝนตกอีกแล้วจะหมดอะไรกันนักหนาเนี่ย ไม่ดิ จะตกอะไรกะนักกะหนาเนี่ยเออ นี่เราก็ได้เตียงครบแล้วนะ ต่อไปก็แค่หม้อหุงข้าวและก็แครอท ข้าวทิ้งไว้สิบห้านะ ตอนนี้ขอเอาเท้ากระต่ายก่อน วันที่เท่าไหร่นะถึงคนเขมรจะมาบุก โอ๊ย ไปไหนแล้วเนี่ย เออ จบไม่ดับ เจ็ดได้เพิ่งไปได้ ว่าตรงนี้มันยังไม่หมด แป๊บนึงนะหมาป่า มันไม่ดับอ่ะ มันดับช้าจัง ฝนหยุดตกแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้ท้อกระจายเลย นั่นกระต่าย อืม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 ต่อไป yes จบแล้ว เอามันตรง โอ้ อืม ก่อนดิ เอาพี่จะล้มทำไม อืมขอจบคลิป แค่นี้ก่อนนะ มันยาวแล้ว